เรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งทางทีมงานคนเกษตรได้นำเสนอไปหลายๆคลิปนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจจุดอ่อนของทุเรียนและปัญหาต่างๆของทุเรียนแล้วนะครับ ปัญหาการปลูกทุเรียนแล้วตายซ้ำตายซากก็จะไม่เกิดนะครับ และก็เราจะสามารถปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการได้ โดยปัญหาหลักๆของทุเรียนก็คือโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ ปัญหาเหล่านี้ที่เกษตรกรหลายๆท่านได้ปลูกทุเรียนต้นแล้วต้นเล่า 10 ต้น 100 ต้น 1,000 ต้นก็ยังตายนะครับ เหตุที่เกิดจากการไม่เข้าใจจุดอ่อน และไม่เข้าใจปัญหาของทุเรียน เมื่อเราทราบถึงปัญหาและก็จุดอ่อนของทุเรียนแล้วนะครับ เราจะทำยังไงจึงจะแก้ปัญหาให้ทุเรียนเรารอดได้ และให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ปัญหาของทุเรียนนั่นก็คือโรคเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะครับ ตามที่ได้กล่าวมา การแก้ปัญหาก็ต้องเริ่มจากการเตรียมดิน หลายๆคนมีการปลูกทุเรียนแบบพื้นราบ โดยที่ขุดหลุมปลูกแบบการปลูกผลไม้ทั่วๆไป ปัญหาต่างๆก็คือเมื่อฝนตกมีน้ำท่วมขัง หรือในกรณีที่ให้น้ำในปริมาณมากๆ น้ำก็จะมีการท่วมขังโคนต้นทุเรียนของเรา ทำให้ส่งผลต่อมาก็คือทุเรียนเป็นโรครากเน่าโคนเน่า และก็ตายในที่สุดนะครับ ด้วยเหตุที่ทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการความร้อนชื้น แต่ไม่ชอบแฉะ เอาง่ายๆนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ชอบน้ำมากนะครับ แต่ก็ใช่ว่าทุเรียนจะชอบน้ำท่วมน้ำขัง หรือว่าชอบพื้นที่แฉะนะครับ เพราะพื้นที่น้ำท่วมขังชื้นแฉะนั่นแหละครับ คือตัวปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ฉะนั้นนะครับต้องมีการเตรียมดินที่ดี มีการเตรียมพื้นที่ มีการปั้นโคกก่อนการเพาะปลูก การปั้นโคกจึงเป็นการช่วยลดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนได้นะครับ ฉะนั้นนะครับต้องมีการเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ มีการปั้นโคกก่อนการปลูก การปั้นโคกจึงเป็นการช่วยลดการเน่าของทุเรียน และทำให้ทุเรียนออกดอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ลักษณะของโคกโดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะนิยมอยู่ 2 ลักษณะก็คือ การยกโคกแบบกระทะคว่ำหรือว่าแบบฝาจีบนั่นแหละครับ หรือว่าแบบแถวยาวไปจนสุดพื้นที่ปลูก ที่เรียกว่าการยกโคกแบบลูกๆนะครับ วิธีการปั้นโคกนั้นนะครับ ก็จะเริ่มจากการวางตำแหน่งของการปลูก และก็ออกแบบแนวปลูกนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะปลูกแบบขวางตะวันนะครับ ซึ่งจะทำให้ทุเรียนเราเป็นพุ่มกลม และก็โตได้เร็วนะครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับ ทุเรียนเรายังจะได้แสงแดดในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับ เมื่อทำการวางแนวปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการปักไม้วางระยะปลูก โดยระยะปลูกมีหลายระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 8x8 8x9 9x9 หรือว่า 10x10 ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับความต้องการ และก็ขึ้นอยู่กับการจัดการสวนทุเรียนของเรานะครับ การปั้นโคกในปัจจุบันอาจใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่ามีการปลูกในปริมาณมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถแมคโครเล็ก รถแมคโครใหญ่ในการปั้นโคกนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราที่จะเลือกใช้นะครับ และก็ถ้าพื้นที่ดินตรงนั้นเป็นดินที่มีค่า pH ที่เหมาะสมของการปลูกทุเรียน ก็อยู่ที่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ในกรณีที่ค่า pH ในดินตรงนั้นไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะสามารถใช้แหล่งดินอื่นมาเทแล้วก็ปั้นเป็นโคกได้นะครับ โดยความกว้างของโคกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม และก็พื้นที่ตรงนั้นนะครับ ว่ามีความลุ่มน้ำมากน้อยเพียงใดนะครับ ระยะห่างในการปลูกก็เช่นกันนะครับ ไม่มีกฎอะไรตายตัว ขึ้นอยู่กับความต้องการและก็การดูแลการจัดการสวนนะครับ ตามที่ได้กล่าวมา ส่วนการปั้นโคกแบบลูกฟูกนะครับ ก็ความยาวตามแนวของพื้นที่นะครับ ส่วนความสูงก็ 70 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ก็เหมือนการปั้นโคกแบบ กระทะคว่ำหรือว่าฝาจีบนั่นแหละครับ ก่อนปลูกทุเรียนนะครับ เราควรปล่อยพื้นที่ดินที่ปั้นโคกนะครับ ให้มีการเซ็ตตัวหรือว่าให้ยุบลงไป ซึ่งโดยประมาณก็อาจจะปล่อยไว้ประมาณสักเดือนถึง2เดือนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าดินเซ็ตตัวหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ตรงที่ว่าเริ่มมีหญ้างอกขึ้นบริเวณโคกนะครับ ก็จะสามารถปลูกทุเรียนได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีของการปั้นโคกกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ เอาข้อดีของการปั้นโคกแบบกระทะคว่ำกันก่อนนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ การปั้นโคกแบบนี้ก็จะทำการได้ง่ายนะครับ ระบายน้ำได้ดี ซึ่งส่วนข้อเสียของการปั้นโคกแบบกระทะคว่ำนะครับ ก็จะมีส่วนในการ กำจัดวัชพืชหรือตัดหญ้าได้ลำบากหน่อยนะครับ ไม่สะดวกในการใช้อุปกรณ์หรือรถตัดหญ้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นจึงต้องอาศัย สารกำจัดวัชพืชเข้ามาช่วย หรือว่าใช้เครื่องตัดหญ้าเล็กๆเข้าไปตัดในบริเวณโคนต้นนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราปั้นโคกที่เล็กนะครับ ก็อาจจะมีผลต่อเวลาที่ต้นทุเรียนเราโตขึ้น มีลมพายุอาจจะโค่นล้มหักง่ายนะครับ มาดูข้อดีข้อเสียของการปั้นโคกทุเรียนแบบแถวยาวหรือว่าแบบลูกฟูกกันนะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับในส่วนของการวางระบบน้ำนะครับ ก็จะวางเป็นแนวตรงนะครับ ไม่ต้องมีการ หักข้อขึ้นลงนะครับ สรุปก็คือในเรื่องของการจัดการระบบน้ำนะครับ ก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ และก็การกำจัดวัชพืชก็จะกำจัดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการปั้นโคกที่เป็นแถวยาวนะครับรถตัดหญ้าขนาดใหญ่ก็จะสามารถตัดได้ทั่วถึงนะครับ ก็คงไม่มีอะไรที่ผิดที่ถูกทั้งหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะปรับใช้ว่าจะปั้นโคกแบบไหนนะครับ ทั้งแบบฝาจีบหรือแบบกระทะคว่ำนะครับ และก็แบบลูกฟูกนะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการของเรานะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็น่าจะเกิน 90% นะครับ ที่มีการปั้นโคกในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็คงอาจจะมีส่วนน้อยนะครับ ที่อาจจะเป็นผู้เริ่มต้นปลูกใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็อาจจะปลูกแบบพื้นราบนะครับ โดยที่ไม่มีการปั้นโคกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็บอกตรงๆนะครับ ว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่นำมาฝากกัน ซึ่งถ้าเรารู้จุดอ่อนและก็รู้ปัญหานะครับ เราก็จะสามารถหาสาเหตุหาวิธีมาป้องกัน เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งนอกจากการปั้นโคกที่จะทำให้ทุเรียนพ้นจากโรครากเน่าโคนเน่าแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ทุเรียนของเรานะครับ เกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับ หรือว่าโรคแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดแต่งยอดทุเรียนนะครับ ซึ่งการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ก็เพื่อให้แสงแดดสาดส่องถึงทั่วทั้งต้นนะครับ โดยแสงแดดจะสาดส่องตั้งแต่ปลายยันโคนต้นนะครับ ดังนั้นนะครับต้องมีการตัดแต่งกิ่งที่ทับซ้อนกันนะครับ เพื่อไม่ให้ทุเรียนของเรามีกิ่งที่ทับซ้อนกัน และก็สร้างความโปร่ง ความโล่ง แสงแดดสาดส่องถึงนะครับ เมื่อแสงแดดสาดส่องถึงนะครับ กิ่งก้านก็มีความโปร่งปราศจากการสะสมของเชื้อโรคเชื้อรา หรือว่าสามารถป้องกันได้แม้กระทั่งพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะครับ และก็ยังเป็นการประหยัดนะครับในเรื่องของสารเคมีที่จะนำมาใช้ในการกำจัดโรคแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรมือใหม่กันที่จะเริ่มต้นปลูกทุเรียนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตร เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ